สามครับ
นะครับ วันนี้เราประชุมฝ่ายขายของทางบริษัทโอวาทนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีให้พวกเราได้เห็นสไลด์ ของ Facebook ของบริษัทเรานะครับ ว่าตอนนี้เรามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนคุณแสนชัยให้พวกเราไปดู นะครับ วิดีโอชุดหนึ่งนะครับของเจาะใจนะครับ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Mac ผมอยากให้พวกเรานะครับได้สรุปแล้วก็ได้ลองดูเอากลยุทธ์ของบริษัท ต่างๆที่เขาต้อง ผ่านโควิดใน โควิด สิบเก้า เนี่ยไปด้วยกันเนี่ยนะครับ อย่างของเรายังโชคดีที่ บริษัทของเราเนี่ยนะครับ อาจจะเรื่องเปอร์เซ็นต์การขายนะครับ ก็ไม่ได้ กระทบกระเทือนเท่าไหร่นะครับ ก็เกิดจากพวกเรานี่แหละที่เรามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ เข้าไปพบหาลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้นะครับ ก็คือโดยเฉพาะเรื่อง Database นะครับ เรื่องข้อมูลของลูกค้าในการที่เราจะวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าต่างๆนะครับ พวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เวลาเราทำอะไรแล้วแต่เราต้อง มีข้อมูลนะครับ อย่างเช่นเราไปหาลูกค้า เราก็ควรที่จะประเมินลูกค้าได้ถูกต้อง ผมคิดว่าจากที่เราพูดคุยกันหลายสัปดาห์เนี่ยนะครับ พวกเราก็สามารถที่จะประเมินลูกค้าได้มากขึ้น แล้วก็มีความตั้งใจมากขึ้น อีกอันนึงที่ผมอยากให้มีมากสุดคือเรื่อง passion ก็คือความหลงไหลในการทำงานทางด้านนี้นะครับ เราจะต้อง นะครับ ตั้งใจทำ ทำด้วยความรัก ทำด้วยความสนุก ทำด้วยความชื่นชอบ หลงไหลมันจริงๆนะครับงั้นยอดขายที่เราตั้งเป้าหมายให้กับพวกเราไว้เนี่ย มันก็จะบรรลุเป้าหมายได้อย่าง ได้อย่างถึง แล้วก็ได้อย่างมีความสุข อีกอันหนึ่งในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ในช่วงโควิดนะครับ ถึงแม้ว่า นะครับ หลายบริษัทที่เราไปทำความสะอาดให้เขานะครับ หรือเรารู้จักเนี่ยนะครับ มีการลดคน มีการทำนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ มีการลดค่าใช้จ่าย มีคนเอาคนออก แต่ที่บริษัทเราก็นะครับ พวกเรายังทำงานได้ปกตินะครับ แล้วก็ เราจะต้องตื่นตระหนกอยู่ตลอดตลอดเวลาในเรื่องพวกนี้นะครับ อย่านิ่งเฉย ที่สำคัญสุดผมอยากให้พวกเราขยันเพิ่มจากเดิมเป็นสองเท่า เพราะอนาคตข้างหน้าเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่านะครับ อะไรจะเกิดขึ้นอีกนะครับ ยกตัวอย่างอย่างการบินไทยเนี่ย ที่ทุกคนคิดว่ามันมั่นคงนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ นักบินก็ตกงานได้นะครับ คนทำงานต่างๆ ตอนนี้ไม่มีไม่ได้เงินเดือนมา สองสาม เดือนแล้วนะครับ ล่าสุดใครที่ค้าขายกับการบินไทยก็ตอนนี้ ก็เป็นหนี้ศูนย์เยอะแยะนะครับ มีบริษัททำความสะอาดบริษัทหนึ่งไปทำตอนนี้ก็ ยังไม่ได้รับเงินเลย ห้าหก เดือนแล้ว ใครไปส่งไส้กรอกขายการบินไทย ก็ไม่ได้เงินนะครับ นี่เรายังโชคดีที่ เราได้เจอบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับไม่กระทบเรื่องทางธุรกิจเท่าไหร่ที่ที่ที่พูดถึงเนี่ยนะที่คุณแสนชัยบอกว่าอยากให้พวกเราลองไปศึกษาภาษาอังกฤษหลายๆตัวในนั้นเนี่ย นะครับ อยากให้พวกเรา กลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะเรื่อง Believe Make Action เนี่ยนะครับ Believe Make Action นะครับ ครับคือเรื่องความเชื่อเนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้บริษัทเราเนี่ยเติบโตได้เนี่ยนะครับพนักงานขายจะต้องมีความเชื่อ แต่ความเชื่ออย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ มันต้องเอาไป make action ให้ได้ไปปฏิบัติ เช่นเราเชื่อว่าเราจะถึงเป้าหมายก็จริง นะครับแต่เราไม่เอาไป action ไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่สอนพวกเราก็คือเรื่องออนไลน์กับออฟไลน์ การขายสมัยนี้นะครับมันต้องขายทั้งสองส่วนโดยเฉพาะทางด้านออนไลน์เนี่ย เป็นเปรียบเสมือนเวทีเสมือนจริงนะครับลูกค้าเดี๋ยวนี้เนี่ย มาที่หน้ามือถือ มาที่หน้าโน้ตบุ๊ก นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเรา เราจะต้อง นะครับออนไลน์ให้มากที่สุด นะครับทำอะไรแล้วแต่ขยับเขยื้อน จะต้องให้โลกเสมือนจริงเขาได้รับรู้ว่าเรามีพนักงานขายของเราอยู่ในตลาดแห่งนี้ นะครับ แล้วอีกคำหนึ่งที่เขาสอนก็คือเรื่อง make sure นะครับคือการเอาใจเอาใจใส่เอาใจเขามาใส่ใจเรา นะครับเราต้องเรียนรู้ลูกค้านะครับว่าพฤติกรรมตอนนี้เขาเปลี่ยนไปขนาดไหน นะครับเขามีความต้องการอย่างเมื่อกี้ที่จูนสรุปว่า ลูกค้าเริ่มเริ่มที่จะนะครับจากงานประจำก็จะไปทำเองเพื่อลดต้นทุนนะครับเราก็สามารถที่จะตอบสนองได้เช่นเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการอบรมพนักงานให้เขา ขายน้ำยาขายเครื่องขัดพื้นขายอะไรเขา แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งบางคนก็บอกฉันต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย โดยการเลิกจ้างแม่บ้านประจำมาใช้ บริษัททำความสะอาดเห็นไหมแนวคิดมันก็จะมีสองแบบ เวลาเราเสนอเราก็บอกเขาเลยว่าบริษัทเราเนี่ยนะเชี่ยวชาญทางด้านนี้ นะครับแล้วข้อดีของเรามีอะไรบ้างยกตัวอย่าง เช่นกรณีท่านพนักงานขาด เราก็จะส่งพนักงานประจำ ให้ชดเชยให้อะไรเงี้ยนะครับพนักงานไหนที่ท่านไม่พอใจก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับจุดแข็งเรามีอะไรเราก็ต้องไปนำเสนอบอกเขา นะครับ และอีกอันนึงที่ในวิดีโอของเจาะใจที่บอกเราก็คือเราจะต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรของเรา นะเช่นเราจะรักกัน เราก็ต้องกระทำให้มันเห็นชัดๆว่าเรารักกันจริงๆนะครับรักออกมาจากใจนะครับ แล้วก็เปลี่ยน mindset นะครับถ้าเราคิดบวกตลอด งานมันออกมามันก็จะดีแต่ถ้าเราคิดลบ มันก็จะแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราตั้งเป้าไว้ว่า เราจะขายน้ำยาขายอุปกรณ์ทำความสะอาดขายงานประจำขายงานจ็อบให้ได้ นั้นเราก็ต้องเปลี่ยน mindset ของเราใหม่นะครับโดยเฉพาะ ผมฝากไว้เลยนะครับเรื่องความขยัน เราจะต้องมีมากขึ้นกว่าปกติ นะครับถ้าเรายังใช้วิถีเดิมเหมือนแต่ก่อนนะครับ เหตุการณ์ข้างหน้าเรายังเดาไม่ถูกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้เตรียมความพร้อมให้ดีนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสุดท้ายก็อยากให้พวกเรานะครับ เวลาเราทำงานเนี่ยนะครับ จุดหนึ่งที่เราไม่ทอดทิ้งนะครับ ก็คือเรื่องสังคม นะฮะอยากให้ทุกคนช่วยคิดนะครับ ว่างวดหน้าที่เราจะประชุมกัน เราอยากจะทำงานช่วยสังคมเรื่องอะไรบ้างนะครับ ที่ บริษัทเราปกติปัจจุบันเนี้ยนะครับ อย่างล่าสุด เมื่อสองวันก่อนนะครับ ก็มีพมจ พมจ คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรเนี่ย เขาก็ฝากเด็กสติปัญญามาให้เรานะครับ พร้อมครอบครัวน้องเขาที่ท้องอยู่นะครับ เราก็ให้เขามานอนนะครับ ที่ออฟฟิศเราเลย นอนฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ให้งานเขาทำนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าทอดทิ้งสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมีคน ได้รับความเดือดร้อนเยอะนะครับ ผมเพิ่งฟังหนุ่มเมืองจันทร์เขาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ ก็คือ มีอยู่คนหนึ่งนะครับ สามีเป็นรปภ แล้วก็ มีลูกสี่คน ช่วงนี้เขาก็ทำงาน เอ่ออาทิตย์เว้นอาทิตย์มั่งนะครับ เงินเดือนไม่พอ ปรากฏว่าภรรยาเขาก็ไปขอ ไอ้อาหารนะครับ ตามพวกที่เขาบริจาค พอไปคนเดียวก็ให้กล่องเดียว แต่ก็บอกเขาจะมาฝากลูกเขาด้วย อีกสี่คนอะไรเงี้ยเขาก็เขาไม่ให้ ปรากฏว่าเขาก็ได้มากล่องหนึ่งเขาก็มาต้มเป็นข้าวต้ม แล้วก็กินกันทั้งครอบครัว พอสุดท้ายเขาเหมือนกับทนไม่ไหวอะนะครับ คิดว่าชีวิตนี้จะไม่อยู่ละ ก็เลยรอให้สามีและลูกเนี่ยนอนหลับก่อน แล้วก็คิดว่าจะฆ่าตัวตายทั้งครอบครัว ก็เลยเปิด พอสามีลูกกับนอนหลับปุ๊บนะครับ ก็เปิดเตาแก๊ส เปิดแก๊สนะครับ เพื่อจะลมควัน ให้ตายไปทั้งครอบครัว ปรากฏว่าพอ รุ่งเช้าตื่นมา เขาก็ ตื่นมาได้ เอ๊ะเขาก็งงๆว่า เอ๊ะทำไม เออชีวิตเขายังอยู่เหรอ เขาบอกเขาฆ่าตัวตายไปแล้วนะ ปรากฏว่าที่เขารอดตายได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม ก็คือแก๊สหมด นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีตังจ่ายเงินค่าแก๊ส นะเนี่ยความยากจนมันเป็นขนาดนั้นเลยนะครับ แต่มันเป็นตลกร้ายนะครับ เรื่องจริงด้วยนะครับ ปรากฏว่า รอดชีวิตมาได้เกิดจากการไม่มีตังจ่ายค่าแก๊สนะ เพราะฉะนั้นผมอยากฝากไว้นะครับว่าการทำธุรกิจบรรทัดสุดท้ายมันไม่ใช่ว่ามีเรื่องกำไรอย่างเดียว มันต้องมีงานที่จะช่วยสังคมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้พวกเราประชุมกันเลยเวลามาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ขอให้พวกเรา มีความหวัง มีความฝันแล้วก็นะครับ ต่อสู้ต่อไปอย่างมีความสุข ขอบคุณมากครับสำหรับการประชุมวันนี้ เดี๋ยวเจอกันเสาร์หน้าครับ สวัสดีครับ